ครับ
ได้เลยค่ะพร้อมได้เลยค่ะ
โอ้โห
รบกวนด้วยครับ
อ่ะพี่นนท์ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะรับรางวัลอะไรเอ่ยวันนี้
ขอบคุณมากครับ ครับเป็นรางวัล Hottest นะครับ Hottest Song Award ครับ
อืม
เป็นเพลงยอดนิยมครับ
อืม
กับเพลงอะไรคะเพลงยอดนิยม
นี่ทำงานโฆษณากันมาก่อนปะเนี่ย
เพลงยอดนิยมเพลงอะไรคะ
เพลงจำนนครับก็เป็นเพลงแรกในชีวิตที่มีชื่อตัวเองลงไปในชื่อเพลงด้วยอะไรเงี้ยใช่
อ่า
มันชื่นใจ
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกของเรารางวัลนี้
มันมีคุณค่าแหละครับผมรู้สึกดีใจทุกครั้งที่เราได้รับ รางวัลที่เกิดกับชิ้นงานนะครับเพราะว่าเราก็จะได้มีโอกาสพูดในเรื่องของการทำงานเบื้องหลังที่มันออกมาอะไรเงี้ยคือชิ้นงานมันน่าสนใจมาก
เป็นไงบ้างคะเราได้รับรางวัลมากขึ้นความกดดันเรามากขึ้นไหมคะพี่นนท์
อ๋อไม่มองเรื่องความกดดันครับก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะคือเต็มที่เหมือนเดิมแต่ว่าถามว่าพอได้รับรางวัลบ่อยๆเป็นยังไงสำหรับผมก็คือผมดีใจทุกครั้งยังคงแบบดีใจเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบวัสดุชิ้นหนึ่งที่ทำมาแต่มันก็ไม่ใช่วัสดุที่ทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนอ่ะ
อืม อืม
มันให้ใครสักคนให้งานชิ้นหนึ่งสักงานหนึ่งเพราะนั้นมันเป็นอะไรที่มีคุณค่าแน่ๆกับทั้งผมกับทีมงานเบื้องหลังที่ทำอาชีพนี้แล้วสามารถเลี้ยงดูแลคนของเขาได้อะไร
ค่ะ
กว่าจะมาแบบแต่ละเพลงมันชื่นใจไหม
อย่างเงี้ย อันนี้ต้องขอบคุณพี่แอมอัจฉริยาเลยครับคือผมไม่มีความมั่นใจในการเอาชื่อตัวเองไปเป็นชื่อเพลงอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าพี่แอมแบบพูดสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วก็พี่แอมเชื่อมั่นกับมันมากตัวผมก็รู้สึกว่าเอ้ยอยากลองสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ยจากที่ตอนแรกเราคุยกันเล่นๆอะไรเงี้ยนนทนนท์มีเพลงจำนนสักเพลงไหมแบบอยากให้จำนนได้อะไรเงี้ยซึ่งผมก็เลยว่า เอ๊ะมันจะแปลกๆหรือเปล่ามันจะ cringe หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่การว่าก็อย่างวันนี้ที่เรามารับรางวัลเนี่ยตอนนี้เพลงอ่ะเพิ่งปล่อยไปเนาะก็ยังไม่นานมากก็แตะเข้าไปที่40 ล้านวิวครับวันนี้เลยซึ่งก็ขอบคุณแฟนทุกๆคนนะครับทั้งคนฟังคนดูทุกๆคนเลยที่ดูทั้ง
อืม
MV แล้วก็ Music Streaming อะไรอย่างเงี้ยครับก็ดีใจครับดีใจครับทีมงานทุกคนตั้งใจมากจริงๆ
นี่คืออวดหรือเปล่า เพราะว่าเพลงเพิ่งปล่อย 40 ล้านวิว
เอ
อวดครับ
ออาจจะขิง
เพราะว่
ยอมรับยอมรับเลยใช่ไหมยอมรับเลย
าชีวิตไม่ได้มีอะไรให้อวดมากมายนะครับ ใช่เพราะชีวิตผมก็อยู่ปกติครับ
อืม
แต่จริงๆนนท์น่าจะชินนะคะ
แต่ว่า
เพราะว่าจริงๆเพลงคุณก็คือแบบ
ได้รางวัลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ผมว่า ก็อย่างที่บอกไปแหละว่ารางวัลมันก็เป็นสิ่งที่มันก็เป็นแท่งพลาสติกเนาะหรือเป็นแท่งแก้วหรืออะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ว่าทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนนะ
อืม
มันให้ใครสักคนคนสักกลุ่มอะไรเงี้ยแล้วอย่างในฝั่งของเพลงครับปีหนึ่งเรามีเพลงออกมาแบบเป็นพันๆเพลง
อืม
มากสุดนี่คือ 5,000 เพลงต่อปีอะไรเงี้ยเราติดแค่นอมินีนี่มันก็เป็นตัวอะไรที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าแล้วและการได้รับรางวัลมาเป็นรูปลักษณ์อักษรขนาดนี้เป็นหลักฐานขนาดนี้มันก็ผมว่าทีมงานทุกคนอ่ะเวลาเห็นรางวัลอ่ะเขาก็น่าจะชื่นใจก็อยากให้คนเบื้องหลังทุกคนมีกำลังใจกับการผลิตชิ้นงานอะไรเงี้ย
แต่หมายถึง เพลงคุณก็คือแบบว่าเป็นเพลงฮิตที่แบบว่า
โอ้ยไม่หรอก
โอ้ย10
อืม
เพลงดีก็เรื่องนึงแต่เพลงดีไม่มีคนฟังก็เยอะเพราะนั้นเราแค่โชคดีที่แบบว่าเพลงเรามีคนฟังก็ต้องขอบคุณคนฟังแหละครับเพราะว่า
ล้านวิว
เขาก็มีโอกาสที่จะเลือกเพลงได้เยอะมากในยุคทุกวันนี้คนสามารถเลือกเพลงที่อยากฟังได้มันไม่มีอินดี้หรือ genre ที่มันชัดเจนอ่ะทุกคนแค่อยากฟังสิ่งที่ตัวเองอยากฟังการที่เราเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนอยากฟังอ่ะโดยเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยเป็นล้านสตรีมมิ่งเนี่ยมันก็ดีมากๆแล้วครับใช่
แต่ว่าหลายคนก็คือเหมือนแบบว่า พอนนท์ปล่อยเพลงมาทุกคนก็จะรู้สึกว่าเพลงนนท์ต้องเป็นเพลงฮิตต้องเป็นเพลงดังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า อ่าไม่หรอกครับ
ในฐานะของการเป็นศิลปิน
อยากให้มองว่ามันต้องเป็นเพลงดีเพราะเราทำงานกันแบบไม่ช่วยเลย เราทำงานกันแบบแม้แต่ไอเดียมันเกิดในระยะเวลาที่มันเหลือน้อยอ่ะเราก็ไม่ช่วยเราก็ไม่สุกเอาเผากินเพราะเรารู้สึกว่า4นาทีที่ได้ฟังต้องเป็น4นาทีที่ คนฟังเสียเวลามาแล้วรู้สึกว่าได้ฟังอะไรที่คุ้มค่า กับหูเขากับความรู้สึกเขากับสิ่งที่เขานึกถึงเวลาที่ฟังเพลงใดสักเพลงหนึ่งของเรา
แต่คือถ้าใครจะเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงฮิตก็
โอ้ยไม่หรอกครับ ไม่หรอกครับไม่มีเจ้าพ่ออะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มีดูดดวงไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่มีศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งนั้น หลักๆก็คือแค่เชื่อมั่นในคนทำงานน่ะผมเชื่อแค่นั้นเลยใช่
พี่นนท์เป็นไอดอลของหลายใครหลายคน
ครับ
ค่ะมันรู้สึกยังไงบ้าง
ก็วันนี้ร่วมโต๊ะกับคนที่แบบเคยบอกชอบเราทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย เราก็ประหม่าครับเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยชอบตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณมากคือส่วนในการได้มาเจออย่างนี้คือการได้มาเจอคนในวงการบันเทิงหลายๆชิ้นงานเนาะหลายๆสาขาที่ไม่ใช่แค่ฝั่งดนตรีอ่ะแต่ว่าเป็นฝั่งของการแสดงหรือเบื้องหลังด้านอื่นๆหรือว่าด้านของ content creator แต่เงี้ยเจอพี่เหว่งพี่เติร์ดเจออะไรเงี้ยได้มันได้ เปิดกว้างอัปเดตกันอะไรเงี้ย
แต่ว่าคือแบบคุณเป็นไอดอลของหลายคนมาก
โอ้ขอบคุณมากครับ
อย่างวันงานวันนี้ก็น่าจะครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็ไม่รู้จะยังไงก็กดดันนะฮะ แต่ก็จะใช้ชีวิตเหมือนเดิมครับ
อ้าวแต่คุณน่าจะชินนะที่แบบเวลาแบบ
ก็ไม่มันแปลกๆอะเนาะมันแปลกๆเหมือนกันเขาชอบเราแต่เราก็รู้สึกขอบคุณนะ แต่ก็รู้สึกว่าชีวิตเราอยากดำเนินอย่างนี้แหละไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไรไม่ได้อยากแบบว่า อยากดีขึ้นเพื่อให้เขาชอบอะไรเงี้ยเราเพราะเราชอบตัวเองอยู่แล้วนะตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้คอนเสิร์ตเยอะมากพี่นนท์
ก็ balance ขึ้นเยอะครับเพราะว่าก็ต้องมีในส่วนของการแบบอยู่กับครอบครัวด้วย
อ๋อ
ผมทำงานมาหนักมากๆแล้วก็รู้สึกว่าณปัจจุบันตอนนี้คือเรายังคงทำงานตอนนี้ก็คือคนฟังเท่านั้นเลย คนฟังเท่านั้นเลยเพราะลำพังตัวผมเนี่ยแค่ได้ทำเพลงเนี่ยผมก็มีความสุขละแต่การได้ออกไปเล่นนี่คือการได้ไปเจอคนดูคนฟังจริงๆว่าคนฟังเราเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเวลาที่ได้ยินเขาร้องเพลงเรากลับมามันดีมากครับเพราะนั้นในการทำงานทุกวันนี้ก็คือ balance มันให้ดีทั้งในเรื่องของชีวิตแล้วก็การทำงานอะไรเงี้ย
มีเวลาพักผ่อนไปถึงมาเที่ยวนะพี่นนท์เนาะ
มีครับแต่ว่าก็ในส่วนของชิ้นงานก็จะมาทำเบื้องหลังมากขึ้นมาแบบว่าดูในส่วนอื่นๆลงมือเข้าไปทำเองมากขึ้นไปอีกแล้วก็ใส่ใจกับมันมากขึ้นนะครับในทุกๆชิ้นงานอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบปีนึงทัวร์แบบ500-800งานเหมือนปีที่ผ่านมา
อืม
เรามีหมด passion บ้างไหมพี่แบบ
ฮะ
หมด passion แล้วเรามี
ผม passion ดนตรีผมมีตลอดเลย คือหลายๆคนเข้าใจว่าตอนที่เราแบบเราจะเบรกงานไปเข้าใจว่าเราหมด passion คือเราไม่ได้หมดเลยอะเรายังมี passion การทำงานเพียงแต่เราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะไป balance ชีวิตให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีมันมี passion มากๆ เราก็จะทำสิ่งนั้นมากๆ เหมือนคนชอบกินอะไรมากก็จะกิน 7 วันใช่ไหมซึ่งจริงๆมันไม่ใช่อะการทำน้อยลงไม่ได้แปลว่าไม่ชอบ แค่แบบบางทีมันมีหลาย ๆ สิ่งที่มันจำเป็นต้องทำตัวผมก็โตขึ้นแหละครับ เราเจอพี่ๆสื่อมาตั้งแต่ผม 15 16อย่างเงี้ย ตอนนี้ก็
อุ้ยแก่แล้ววะ
ใช่
อุ้ย
แก่
ตอนนี้ก็
เด็กมากเหมือน
นนท์28 แล้วนะ
อุ้ย
นนท์ไม่แก่นะพี่แก่
12 ปีนี่นนท์เจอใช่ไหมตั้งแต่เด็กเลย
เราไม่ถูกกัน
ตั้งแต่นนท์เด็กกันเลยแล้ว เพราะนั้นก็ เรียกได้ว่ามันก็โมเมนตัมของชีวิตมันเปลี่ยนครับ มันเปลี่ยนแล้วก็ผมว่าสิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดคือการที่แฟนๆโตไปกับเราอ่ะ ใช่ไม่ต้องนับนิ้ว <laughs> เธอนับไปเธอก็รู้สึกแย่เธอจะนับทำไม
นนท์อยากจะบอกอะไรกับแฟนเพลงบ้างคะ
ก็ขอบคุณมากแหละครับ คือมันอาจจะดูเป็นคำพูดที่ทั่วไปมากอะนะ แต่ว่ามันไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณ เพราะว่าคนเราทำดีบางทีร้อยหนเขาไม่ชอบก็มีเยอะ เราทำดีที่สุดเท่านี้แล้ว เขาชอบเราอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่ดีมากแล้ว เขาไม่ได้ชอบแป๊บๆกันด้วยนะ คือผมอยู่มา 12 ปีอย่างเงี้ย บางคนยังได้เห็นตั้งแต่วันแรกเลยอะครับ แต่เพียงแต่วันนี้เขาแบบมีลูกแล้ว
อุ้ย
วันนี้เขาแบบ เรียนจบแล้ว
เออ
แต่งงานแล้วหรืออะไรเงี้ย หรือบางคนแบบเพิ่งได้มีโอกาสมาเจอกันน้องเพิ่งแบบเริ่มเรียนมหาลัยหรือเริ่มเข้ามหาลัยแล้วเพิ่งจะได้มาเจอเราตาม festival หรือคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราเลย ก็รู้สึกว่าระหว่างทางมันสำคัญอะไรเงี้ยจากที่ตอนนี้รู้สึกว่าเราต้องทำเพลงทำเพลงทุกวันนี้จะต้องมานั่งนึกว่ามีเวลาเล่นแค่ 40 นาทีอะเราต้องตัดเพลงไหนออกอะไรเงี้ยมันก็ไปสู่อีกจุดหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยก็ขอบคุณแฟนทุกคนนะครับที่เติบโตไปด้วยกันแล้วก็ณปัจจุบันตอนนี้คือก็ยังคงทำงานตรงนี้แหละเหมือนเดิมแล้วก็ยึดแฟนๆเป็นหลักแล้วกันในการทำงาน
แต่นนแฟมอ่ะเป็นด้อมที่ทุกคนชมว่าพูดถึงความแบบน่ารักอะไรอย่างนี้
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ พวกเขาน่ารักกันอยู่แล้ว พวกเขาดูแลกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
โอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ะ
โอเคแบบ
อินเสิร์ตถ่ายรูปเลย
ครับ
เร็ว
ยอมจำนน
พี่นนท์ ขอภาพนิ่งนะ
เขาหมุนมือ
โอเคจ้ะ
เขาหมุนมือแล้ว
แล้ว เขาจะเอาอีกคำถามหนึ่งเขาหมุนมือแล้วเขาบอกว่าหมุน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่ใส่แว่นตรงกลาง
เขาจะเอาอีกคำถามหนึ่ง
ทำไมสะกิดกันเลย
หมุนมือใช่ไหม
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ว่าหนึ่ง พี่ว่าอย่างนี้ พี่ว่าอย่างนี้
พี่นนท์นี่
หนึ่ง
เออ
เอ็นดู อีกหนึ่งคำถาม
อุ้ย
ขออนุญาตนะคะ
แป๊บนึงนะ
ขออนุญาต
ขอวางขอแบบไม่มีรางวัลหน่อย
ขอวาง trophy หน่อยได้ไหม
ขอแบบไม่มีรางวัลหน่อยโอเค
ได้ครับ
มาเอามานี่ค่ะ
ครับ
ให้พี่โอถือได้
วางไหม
อ๋อครับ ได้ครับ
ขอแบบไม่มีรางวัล
น่ะ
ครับผม
เหยียบหน่อยนะคะพี่นนท์ค่ะ ขออันนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
ถอยหลังหน่อยนะคะพี่นนท์ค่ะ มาหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
พี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์
ครับ
โอ้ยสับมาตั้งแต่เด็กเลย
มาเร็ว
พี่นนท์พี่นนท์
เหลือเชื่อเนาะ เวลามันเร็วมากเลย
ยอมจ้า
คนโอเค
กล้องนี้
นะครับ
กล้องงานกล้องงานกล้องงาน
ได้ครับ
อ่ะกล้องงานกล้องค่ายหรือเปล่า ยินดีด้วยนะพี่นนท์
ขอบคุณมากครับพี่ๆรบกวนต่อนะรบกวนต่อนะ
เจอตั้งแต่สมัย
ขอบคุณค่ะ
เหลือเชื่อนะ ผมยังพูดไม่รู้เรื่องอยู่เลยตอนนั้น
จริง
พี่นนท์จ๋า
ยอมรับอันนั้น
ขอกล้องเล็กหน่อย